คุณหมอช่วยเคลียร์นิดนึงคือผมอ่าน ข้อความในพวกโซเชียลมีเดียเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆไอ้ประกาศล่าสุดของคุณสมศักดิ์ที่ออกมากับประกาศเดิมของคุณอนุทินเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างข้อแตกต่างของมันคืออะไรอะฮะ
เออ
ข้อแตกต่างคือ <laughs> คุณต้องใช้ใบรับรองแพทย์นะครับอันเนี้ยแตกต่างอันแรกนะครับ
อืม
คุณจะไปซื้อคุณจะไปใช้อะไรเนี่ยต้องใช้ใบรับรองแพทย์
ต้องมีใบสั่งแพทย์ใบสั่งยาอย่างนั้นนะใช่ไหม
ใช่ แล้วก็จำกัดจำนวนฮะว่าท่านนั้นเท่านี้เนาะนี่คือความ
อืม
อ๋อ
แตกต่างเนาะ
อืม
ข้อที่สองก็คือ ไอ้ผลิตภัณฑ์เนี่ยเฉพาะดอกนะที่จะมาขายเนี่ย มันต้องมีมาตรฐานของกรมแพทย์แผนไทย
อืม
ผมก็จำชื่อไม่ได้แล้วไอ้คำย่อนะฮะมาตรฐานเนี่ยคุณต้องมีไม่งั้นคุณเอาผลิตภัณฑ์มาขายไม่ได้
ครับ โอ้
อืม
ความแตกต่างตรงนี้มันสำคัญมากเพราะว่า ปัจจุบันเนี่ยคนที่ได้มาตรฐานเนี่ยมันน้อยมากเพราะว่ามันต้องเพิ่มค่าใช้จ่ายแล้วก็ต้องมีระเบียบอะไรเยอะแยะนะครับผมยังไม่มีเลย
อืม
อืม
แต่การปลูกกัญชาที่ใช้ไอ้มาตรฐานนั้นเนาะ
อืม
ผมก็ยังไม่มีเพราะว่าไม่ได้บังคับมาก่อนไงเป็นความสมัครใจใช่ไหมแต่นี้พอประกาศปั๊บวันนี้เนี่ย
ฮะ ฮะ ฮะ
ไอ้ผลิตภัณฑ์ในตลาดนั้นไม่มีเลยครับเพราะฉะนั้นมันผิดกฎหมายหมดแหละคุณขายไม่ได้เลยถึงมีใบสั่งแพทย์คุณขายไม่ได้
อืม
แล้วไอ้ที่บอกต้องมีคนจ่ายกัญชาด้วยคือเภสัชกรนะอ่ะคล้ายๆอย่างนั้นนะ
เออ
ต้องมีใบสั่งแพทย์ก่อน
ซึ่งเขาเรียกอะไรไม่รู้วงการกัญชาเขาเรียกอะไรไอ้คนที่ต้องเป็นคน
เออหมอกัญชาเหรอหรือยังไง
หมอกัญชา มันต้องมีประจำทุกร้านเลยเหรอ
คือ ถ้ามันเอาเป็นการแพทย์อย่างเดียวนะครับ มันก็ถือว่าเป็นยาเนาะนี่พอเป็นยาแล้วก็เป็นยาแบบต้องเป็นยาควบคุมอ่ะ
ฮะ
เราไปซื้อในร้านไม่ได้ก็ต้องมีใบสั่งแพทย์ไปซื้อ
อืม อืม
เภสัชกรก็ต้องจ่ายไงคือมันยกระดับไอ้กัญชาเนี่ยกลายเป็นยาที่มันแบบต้องควบคุมขนาดนั้นเลยไงซึ่งมัน
อืม
ไม่จำเป็นเลยไง
อืม
มันเพิ่มขึ้นมาโดยไม่มีเหตุผลนั่นแหละ
อืม
อืมอืม
อืมแล้วเขาบอกอีกส่วนหนึ่งที่หายไปก็คือ ไม่ได้พูดถึงเรื่องควบคุมเด็กต่ำกว่าอายุ20อะไรใช่ไหม
คือจริงๆแล้วพวกนี้มันมีอยู่แล้วเพราะผมเนี่ย เป็นหมอด้วยเนาะ
ฮะ
ครับ
แล้วเราก็มีร้านที่จำหน่ายไอ้กัญชาด้วยแต่ผมจำหน่ายเฉพาะให้ไปทำยาเนาะ
ครับ
แต่นี่ผมก็รู้ว่าการเปิดไอ้ร้านขายกัญชาเนี่ยมันยากกว่าเปิดร้านขายบุหรี่นะครับเนาะ ยากกว่านะครับแล้วก็ ไม่ขายเด็กไม่ได้หรอกมันมีกฎหมดแล้วอะคนท้อง เด็กอายุเท่านี้นะครับ
อืมอืม
อืมอืม
อะไรพวกนี้ขายไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นมันควบคุมมากบุหรี่ด้วยซ้ำตอนเนี้ย ใครว่าเสรีไม่จริงแล้วครับ
อืม
บุหรี่เสรีกว่าเยอะ
อืม แต่
อืม
แยะ
ทีนี้ถ้าต้องมีเภสัชกรเป็นคนสั่งจ่ายหรือคนขายเนี่ยนะแล้วก็ต้องมีใบรับรองแพทย์ใบสั่งยามาจากแพทย์เนี่ย
เหล้าเสรีกว่า
ถ้าไอ้อันนี้ออกมาเนี่ยมันจะส่งผลกระทบกับพวก
ครับ
ร้านที่เปิดกันมากน้อยขนาดไหนมันจะไปหาเภสัชกรจากไหนมาประจำร้านกันล่ะ
ก็จริงๆต้องไปสัมภาษณ์พวกร้านนะครับว่าเขาเดือดร้อนขนาดไหนตอนนี้เนาะคือที่ผมเห็นจากโซเชียลตอนนี้เนาะคนเดือดร้อนที่สุดก็คือฟาร์มที่เขาปลูกนั่นแหละเพราะว่าที่เขาปลูกเนี่ยมันขายไม่ได้เลยเพราะว่าเขาไม่ได้มีมาตรฐานมาแต่แรกใช่ไหมครับ
ฮะ
เขาเจ๊งหมดแหละ
อ๋
ครับ
ตอนนี้เจ๊งหมดเลยนะฟาร์มเจ๊งนะครับสองก็คือคนขายเนี่ยจะเอาผลิตภัณฑ์เนี่ยมาขายเพราะว่ามันไม่มี
ออ่า
นะครับ ถึงมีแล้วคุณก็ต้องไปหาใบรับรองแพทย์อ่ะ
อืม
อืม
ซึ่งแพทย์ก็ต้อง
ไม่งั้นคุณขายไม่ได้ถูกไหมคุณหมอ
แล้วก็ต่อจากนั้นอีกเยอะแยะครับ มันตัดตั้งแต่ต้นทางแล้วไงตั้งแต่ฟาร์มเนี่ยคุณก็ตัดแล้ว
อืมเนี่ยแต่รัฐบาลเขาบอกอย่างนี้คุณหมอสมศักดิ์
ว่าไม่มีมาตรฐานเนาะ
แกบอกว่านะฮะมันปล่อยเสรีไปกว่านี้ไม่ได้แล้วรัฐบาลต้องควบคุม เพราะฉะนั้นไอ้ที่เสรีกันทุกวันนี้นี่ต้องดำเนินการเด็ดขาด
คือไม่ได้เสรีไงมันคุมมากกว่าบุหรี่อีกทีนี้ไอ้เรื่องพวกนี้ถ้าไม่เอาการเมืองมาพูดนะครับมันจะง่ายคือแกพูดเรื่องการเมืองนะเพราะว่าแกเนี่ย
อืม
เอาไอ้พรรคภูมิใจไทยออกแล้วแกจะทำไงก็ได้เพราะว่าไอ้นี่เป็นนโยบายภูมิใจไทยใช่ไหมไอ้นี่เรื่องการเมือง
อืม
ครับ
นะอย่าไปพูดแบบนี้เลยแกนักการเมือง
อืม
เอาถ้าเรามองว่าประเทศที่เขา เอากัญชาถูกกฎหมายนะครับเอาที่เจริญก็ได้อย่างแคนาดานะครับอย่างอเมริกาหรือว่าอย่างเยอรมันเนาะ
อืม
ครับ
ถามว่า เขาเอาออกเนี่ยเขาเคยเอาเข้ากลับเป็นยาเสพติดอีกไหม ไม่มีแล้วครับประเทศในโลกที่เอากัญชาออกจากยาเสพติดนะครับไม่มีใคร
อืม
อืม
เอากลับเข้าไปอีกเลยครับเพราะว่ามันไม่มีเหตุผล เพราะฉะนั้นเขาก็ทำแค่ทำพรบนะครับที่มันเป็นกฎหมายที่ใหญ่เนาะ
อืม เพื่อควบคุม มากขึ้นมากกว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับให้มันผ่านตัวแทนของประชาชน
อืม
ฮะว่าสสสวเนี่ยให้เขา แบบดูว่ามันครอบคลุมไหมว่ามันครอบคลุมหมดไหมไอ้การควบคุมที่มันถูกต้องนะพรบเนี่ยมันช่วยได้เพราะว่าถึงผมไม่ใช่เป็นสสนะเขาก็เชิญเป็นกรรมาธิการได้ไงเพราะฉะนั้น
อืม อืม
ครับ
ความเห็นก็ครอบหมดเลยเนาะ
อืม
อันนี้ความเห็นของคุณสมศักดิ์คนเดียวมันจะไปฟังอะไรได้เล่ามันไม่เป็นมาตรฐานโลกเลยนะครับ
อืม เออ เออมัน
มันเป็นความคิดส่วนตัว
คือถ้าจะเอาจริงๆเนี่ยแก้ปัญหาแบบถูกต้องตามกระบวนการเนี่ยพรบต้องมีถูกไหมคุณหมอเดชา
ใช่ ก็ตามสากลหนึ่งเอาออกจากเสพติดแล้วนะครับนะขั้นต่อไปคือพรบ ไม่ใช่ว่าเอายาเสพติดแล้วก็มีแค่กฎพอกฎไม่ดีก็บอกว่าเอากลับเป็นยาเสพติดเนี่ยมันเป็นความคิดที่มันไม่เป็นสากลหรอกครับมันเป็นเรื่องการเมือง ไม่มีเหตุผลอะไร
อืม
อืม
เลยไงคุณไปเอาที่ไหนมาในโลกเราทำแบบนี้
อืมแต่นี้เขาทำแต่นี้อย่างนี้คุณหมอแล้วเขาทำไปเนี่ยเขาได้อะไรอ่ะ
กลับไปกลับมาแบบเนี้ย
เออ
ก็ได้การเมืองครับ
ในทางการเมืองอะ นอกเหนือจากชำระแค้นเนี่ยแต่มันก็ทำให้กลุ่ม
การเมือง
อืม
เนี่ยที่ว่าเนี่ยกลุ่มที่ปลูกกัญชาคนที่เกี่ยวข้องในวงการ
อืม อืมไหน
ก็เสียแต้มนะ
เออ
ใช่ไหม
ผมขี้เกียจพูดนะว่าไอ้ลึกๆข้างในเนี่ยจริงๆคุณไปสัมภาษณ์ไอ้กลุ่มที่เขียนอนาคตกัญชาไทยนะครับนั่นแหละเขาจะมาวันสองวันนี้แล้วนะเขาเดือดร้อนแล้วเขารู้วงในเยอะด้วยแต่นี้อยากจะบอกว่า
อืม เขาบอกว่าจะกวาดล้างอีกฝั่งหนึ่งแล้วจะไปใช้บริการของอีกฝั่งหนึ่งเหรอคุณหมอเดชา
ไม่ใช่แล้วครับคือกัญชาเนี่ยหนึ่งก็คือตัวมันเนี่ยมันเป็นการเมืองเนาะ จากสองฝ่ายนะที่หาเสียงกันสองก็คือเป็นเรื่องผลประโยชน์
อืม
นะ
อืม
ผลประโยชน์กัญชาเนี่ยมันทำให้หลายส่วนเนี่ยเสียประโยชน์เยอะมากคุณไปดูโคโลราโดก็ได้นะ รัฐโคโลราโดนะที่เขา
อืม
ครับ
กัญชาถูกกฎหมาย มา10 กว่าปีแล้วเนาะ
อืม
ผลก็คือหนึ่งก็คือคนกินเหล้ากินเบียร์สูบบุหรี่ยาเสพติดเนี่ยมันเกือบจะหายไปทั้งรัฐเลยครับไอ้นี่เป็นเรื่องไปดูได้เลยเนาะมันทำลายพวกนี้หมดครับเพราะว่ากัญชาไม่เสพติดเดี๋ยวมันทำลายยาเสพติดได้ไอ้นี่ใครก็รู้เนาะ
อ๋อ อืม
อืมอืม
มันทำให้พวกนั้นอ่ะเสียผลประโยชน์เยอะมากเหล้าเบียร์นี่ขายได้น้อยลงไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับไปดูได้เลย เนาะยาบ้าเนี่ยเหมือนกันจาก เม็ดละ200เนี่ยเหลือไม่ถึง20 บาทเนี่ยมันจะเจ๊งกันอยู่แล้วคนรับส่วยมันก็เดือดร้อนไงไอ้นี่
อืม
เรื่องภายในแบบนี้มันเยอะเนาะ
อืม
อ่ะตอนนี้ยาปัจจุบันเนี่ยยาที่มันยาแก้ปวดยานอนหลับนะครับยาเบาหวานความดันยาคี
อ่าอ่า
อืมอืม
โมเนี่ยยอดมันตกไปหมดเลยเพราะว่า
อ๋อ
มันสู้ไม่ได้แล้วมันถูก
มาใช้น้ำมันกัญชา
พวกนี้เสียผลประโยชน์เยอะเพราะฉะนั้นตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งนะครับตั้งแต่66นะ กลุ่มเสียผลประโยชน์พวกนี้เขาไปแอบหนุนหลังพรรคการเมืองที่ไม่ใช่ภูมิใจไทยนะครับเพราะว่าพรรคอื่นเนี่ยไม่ได้ประโยชน์จากกัญชาใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นคุณไปดูที่ทุกพรรคนะจะเอากัญชาเข้ายาเสพติดทุกพรรคเลยเพราะอะไรเพราะว่ากลุ่มผลประโยชน์ไปเกาะพวกนี้ไว้ นี่ไม่ต้องเชื่อผมหรอกแต่ว่าวงในเขารู้กันหมดแหละแต่ว่าคุณไม่ต้องยืนยันก็ได้นะครับแต่ว่าผลประโยชน์เนี่ยเป็นเรื่องหลักเพราะว่าผลประโยชน์มันทำให้กัญชาเนี่ยไปทำให้เขาเสียผลประโยชน์เขาก็ต่อต้านนี่ครับเขาจะไว้ทำไมเล่าเขาเสียผลประโยชน์นะ
อืม
อ
อืม
ทำไม่ได้ก็ต้องอาศัยนักการเมือง
ืม
เข้าใจไหม
อืมแต่ตอนนี้สิ่งที่เห็นก็คือเนี่ยมาเล่นงานไอ้ที่ออกประกาศล่าสุดแล้วก็ออกมาพูดว่าจะเอากลับไปเป็นยาเสพติด
ผมก็ถามง่ายๆนะว่าคุณอยู่มาต้อง3 ปีนะจาก9 มิถุนา65เนาะถึงปัจจุบันเนาะ
อืม
แล้วคุณทำไมไม่ออกพรบ
อืม
แล้วคุณทำไมไม่ทำแบบนี้มาก่อนที่พรรคภูมิใจไทยจะออกจากพรรคออกจากรัฐบาลน่ะคุณมาทำตอนนี้ทำไมไม่ใช่พรรคการเมืองเนาะ
อืม
แล้วถามอีกอย่างว่ารัฐบาลคุณเนี่ยจะอยู่ถึง3 เดือนหรือเปล่า แล้วคุณต้องทำอย่างอื่นเยอะแยะที่คุณจะต้อง
คุณหมอคุณหมอไป
ทำก่อนคุณออกจากรัฐบาลเนาะ
บอกรัฐบาลเขาอยู่อีกไม่ถึง3 เดือนเป็นไปได้ยังไง
ไม่ใช่ครับผมฟังกับคุณเซนอะ
อ๋อนะเออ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 
แต่นี่ ถ้าคุณมีเวลาน้อยขนาดนี้นะ คุณต้องทำเรื่องที่จำเป็นมากกว่านี้สำหรับประเทศชาติอะให้เสร็จไปก่อนคุณจะออกคุณมาทำเรื่องกัญชาทำไมแล้วคุณรอได้ตั้ง3 ปีทำไมคุณ3 เดือนต้องทำแล้วล่ะ
คือก็บอกว่ามันทำให้ระเบียบ ชุมชนหายไปอะไรเนี่ยนะแล้วก็แบบโอ้มัน
อืม
ตั้ง 3 ปีอะทำไมคุณไม่ทำอะ
เกลื่อนเมืองเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย ควบคุมไม่ได้อ่า
3 ปี ทำไมจะควบคุมไม่ได้ครับมันมีกฎอยู่แล้วผมเป็นหมอต้องทำตามกฎอยู่แล้วเนี่ยทำไมไม่ควบคุมไม่ได้ผมเนี่ยทั้งขายผมทั้งทำยาแจกนะครับ ทำไมผมจะไม่รู้ล่ะผมอยู่มาตั้งแต่ ก่อนมันถูกกฎหมายผมยังโดนจับเลยผมเนี่ยเป็นถูกจับก่อนเพื่อนผมเดิน
เอออาจารย์เดชาเนี่ยเป็นคนแรกที่โดนจับเลย
ต้องเดินได้ 20 วัน
แล้วจริงๆเนี่ยนะผมสงสัยนะคุณหมอเดชาไอ้ร้านที่มันเปิดทุกหัวมุมเมืองที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยจริงๆมันขายกันได้เยอะแยะมากมายไหมหรือมันก็ไม่ได้อะไรเท่าไหร่หรอก
นะ
เออเออ
มันไม่เยอะหรอกครับเพราะกฎมันเยอะ คุณถามว่าร้านเหล้ากับบุหรี่กับร้านกัญชาใครมากกว่าคุณตอบมาสิ
อืม อืม
โอ้มันต้องร้านเหล้าสิ
อ่ะ
คุณหมอ
ก็เซเว่นทุกร้านเนี่ยมันขายเหล้าบุหรี่ได้หมดอ่ะแล้วคุณไม่กลัวเหล้าบุหรี่แล้วคุณไปกลัวอะไรกัญชาแล้วเพราะเหล้าบุหรี่เนี่ยมันตายปีละเกินแสนนะครับ
อ่า อืม
กัญชาไม่
อืม
อืม
ตายสักคนเดียวเนี่ย แล้วเหล้าบุหรี่มันทำให้เกิดโรคไม่ได้ทำรักษาโรคเลยครับกัญชาไม่ให้เกิดโรคแล้วรักษาโรคได้เนี่ยแล้วคุณคุมกัญชาทำไมเนี่ยไม่เห็น นึกอะไรออกได้เลยว่าคุณมายุ่งกับกัญชาทำไมแล้วเหล้าเนี่ยทำไมคุณให้ขายวันพระได้คุณขายได้ทุกวันเลยเหล้าดีนักหนาเหรอ
นี่เล่ากับเปิดไงเล่ากับเปิดตอนนี้ก็คือให้ขายได้24
อืม
ชั่วโมงทุกวันแล้ว
แล้ววันพระใหญ่ก็ขายได้แล้วคุณส่งเสริมเหล้าเนี่ยมันดีตรงไหน
อ่า อ่าอ่า
อบายมุขแล้วก็มันทำให้เกิดโรคเนาะตีกันจะ
อืม
อืม
ตายแล้วขับรถก็เร็วชนคนเนี่ยแล้วคุณมาห่วงประชาชนเนี่ยคุณไปส่งเสริมเหล้ากับบุหรี่ทำไมแล้วทำไมคุณมาควบคุมกัญชาเราคุณเวลาว่างนั่นเหรอ
เออ
แปลกนะ
เออ
นักการเมืองพวกนี้
ครับ
คุณมาพูดเหตุผลบางสิคุณจะพูดแต่ข้างเดียวแล้ว
อืม
คุณ
นั่นน่ะ
อืม
ไปดูประเทศเจริญแล้วเนี่ยแคนาดาคุณไปแหกตาดูบ้างว่าเขาทำไมเขาออกแล้วเขาไม่เห็นปิดเลย
สินะ
เขามีปัญหาอะไรล่ะแคนาดาและเยอรมนีหรืออเมริกาเนี่ยคุณมีปัญหาตรง
อืม อืม อืมอืม
อ่า
ไหนทำไมคุณมีปัญหานักหนา
ครับ อืม
แปลกเนาะ
คุณหมอเดชาล่าสุดเนี่ยทางปปสเนี่ยนะฮะพลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญเนี่ยแกให้ข้อมูลอย่างนี้แกบอกว่านะฮะมีผู้เสพติดกัญชาประมาณ350,000ผู้เสพติดกระท่อม400,000ถึง500,000แต่พอทันทีที่มีการปลดล็อกนะฮะ
ครับ ครับ ฮะ
มีผู้เสพกัญชาผู้700,000มีผู้ใช้กระท่อม1,300,000เหมือนแกจะบอกว่ามันไม่ดีนะทำนองอย่างนั้นหรือเปล่า
ฮะ ท่านพูดผิดครับ ท่านพูดผิดเลย ต้องพูดให้ชัดว่าคนเสพเนี่ยก็คือคนใช้นะมันเพิ่มขึ้นจริงๆเป็น10 เท่าเนาะ
อืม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 
อ่า
แต่มันไม่ใช่เสพติดเสพเฉยๆไม่ใช่เสพติดครับเพราะว่าทั้งกัญชาทั้งกระท่อมอ่ะมันไม่ได้เสพติดในโลกเขาก็รู้กัน
อืม
อ่า
นั่นแหละมันเสพติดแต่เรื่องกฎหมาย
มันถ้าเทียบง่ายๆคือมันไม่เหมือนบุหรี่อะที่
อืม
ไม่เหมือนเสพติดที่ไหนแล้วมันไม่ติด
เสพไปแล้วมันต้องสูบทุกวันอ่า อืม
คุณไปถามคุณหมอธีรวัฒน์เหมจุฑานะแกศาสตราจารย์เนาะแกก็
ครับ
รักษาโดยกัญชาอยู่ไปถามท่านว่าเสพติดหรือเปล่าท่านเป็นหมอศาสตราจารย์นะครับเป็นอาจารย์หมอเนาะไปถามท่านเลยว่ามันเสพติดตรงไหนไปฟัง
อืม
อืม
ปปสทำตามนโยบายอ่ะไม่ได้ทำตามหลักวิชาการอ่ะคุณไปฟังได้ไงพอเจ้านายเปลี่ยนคุณก็พูดอย่างหนึ่ง
อืม อืม ครับ อืม
อ้าวปปสเนี่ยเป็นคนเ
แล้วทางออกของเรื่องนี้คืออะไรคุณหมออย่างเดิม
อาความจริงมาพูดกันอย่าเอาการเมืองมาพูด
เป็นเพื่อการแพทย์แล้วไปควบคุมเรื่องเสรีการใช้เรื่องสันทนาการดีกว่า
คุณออกพรบมา
มาทำแบบนี้ใช่ไหมทางออกของมัน
คุณออกพรบมาให้มันถูกต้องตามกฎหมายซะให้เหมือนกับประเทศที่เจริญแล้วแล้วคุณก็เอาทุกฝ่ายมาคุยกันปัญหาตรงไหนก็ไปกันมันไว้ตรงไหนดีก็ส่งเสริมไป คุณจะมาปิดแบบนี้ทำไมแล้วคุณไม่ทำตามมาตรฐานโลกอ่ะคุณทำ
อืม
ตาม การเมืองตามผลประโยชน์ตามใจชอบคุณจะทำได้ยังไงแล้วประเทศชาติจะไปขึ้นอยู่คุณได้ไงแล้วเดี๋ยวคุณก็ไปแล้ว เอาคุณต้องสั่งผมพูดมากนะ
แล้วนี่คุณหมอจะไปเสาร์นี้ด้วยกับเขาไหมเนี่ยหรือรอไปวันที่7
โอ้ยผมไม่ต้องไปผมเป็นหมอไม่เดือดร้อนหรอกเนี่ยเดี๋ยวพวกนั้นก็มาแล้วพวกเขียนอนาคตกัญชาไทยก็มาแล้วคุณรับมือให้ได้เถอะ ไม่ต้องรอถึงผมหรอก
เดี๋ยวก็มาแล้ววันที่7 กรกฎาคม
ไปรอผมทำไมล่ะผมเนี่ยไม่เดือดร้อนผมเป็นหมอเนี่ยผมจะจ่ายไงก็ได้อยู่แล้วผมจะปลูกไงก็ได้กล้ามาจับผมไหมล่ะ
อืมอืมนะฮะ
ผมไม่เดือดร้อนแต่ผมห
ครั่บ
วงว่าผู้ป่วยกับคนที่ใช้แล้วก็คนที่ลงทุนไปแล้วเนี่ยโอ้ยเขาจะเดือดร้อนมากเขาก็มากันเองไง
พวกที่คุณหมอบอกว่าฟาร์มตอนนี้แย่เลยเนี่ยมันมีมากน้อยขนาดไหนอะที่เขาไปลงทุน
เออมีแต่รายใหญ่นี่รายย่อยไม่มี
เราก็ไม่รู้ไง เขาไม่ได้จำกัดไงเพราะใครก็ปลูกได้เพราะคุณปลูกแล้วคุณไปแจ้งทางออนไลน์ว่าผมปลูกแล้วก็จบเพราะมันเป็นแค่สมุนไพรก็ไปควบคุมที่ไหนแล้วสมุนไพรครับ
อืม
ผมจะปลูกตะไคร้จะไปบอกใครไหมปลูกตะไคร้นะ
อืม
คุณจะมันควบคุมมันควบคุมก็ต้องเวลาขายเวลาใช้เนี่ยก็ต้องอยู่ในกฎที่เขาออกเท่านั้นแหละมันแค่สมุนไพรแต่มันควบคุมเท่านั้นเองก็มีกฎ
อืม อืม อืม
อืม
ควบคุมมันไม่ใช่ยาเสพติดไง เหมือนไปใช้ฟ้าทะลายโจรเนี่ยต้องไปบอกใครไหมล่ะฟ้าทะลายโจรผมจะปลูกอ่ะ
นะ ก็ ครับ